สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านนครภูไทนะคะ มื้อนี้ก็จะมารีวิวเรื่องผ้าม่านเนาะบ่แม่นผ้าไหมเด้อมื้อนี้อยากรีวิวเรื่องผ้าม่านที่ร้านนครภูไททำนะคะ ส่วนมากก็จะทำมายี่สิบสามสิบเป็นหลังนึงพอดีนะคะ หลังห้องบ้านหลังนึงพอดี อันนี้เฮาซักเนาะซักแล้วเฮาก็มาลงน้ำยาอาบ เปลืองแน่นะคะ เปลืองแต่ว่ามันสวยบ่แม่นซักซักแล้วมารีดธรรมดานะคะ ที่เห็นสวยๆในนี้นะซักแล้วก็มาลงน้ำยาซักให้สะอาด แล้วก็มาลงน้ำยาอาบ ให้มีน้ำหนัก แล้วก็ใช้เคลือบเงารีดเหมือนเดิม ผ้าม่านผ้าม่านเฮาก็เลยสวย สวยกว่าบ้านกว่าเมือง งามสดใหม่ก็ทำเพื่อสิแล้วแต่ละชิ้นกะ โอ้นานอยู่ได้นี่นะ อันนี้ก็เลยอยากมารีวิวเนาะ รีวิวให้เห็นว่างานผ้าม่านนี่เราก็รับทำเหมือนกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นกำลังทำอย่างแน่ คนถ่ายทำเนี่ยก็สิบคล่องปานใดนะ <laughs> ถ่ายทำพยายามจับภาพให้มันสวยๆอยู่ แต่ก็บ่คล่องปานใดอ้าวยายปางรีดหยังมื้อนี้
มื้อนี้รีดเสื้อยืดค่ะ
เสื้อยืดบ่ได้รีดผ้าไหมบ่
บ่มื้อนี้ผ้าไหมยังบ่แห้งค่ะ
บ่เออเอาเสื้อยืดเอาไปเบิ่งเบิ่งการทำงานของร้านเรานะคะ
ค่ะ
สิวุ่นวายแน่อ่ะเบิ่งว่ามีอย่างแน่ อันนี้จะจะเตรียมไปส่งลูกค้าค่ะ ออกนอกสถานที่แล้วก็ไอ้นีบอย่างก็นีบนีบนีบเล็กก็เข้าไปให้เรียบร้อยอ่ะไอ้พึ่งเบิ่งด้วยจีบของเฮางามไปเอาสีเขียวก็ได้ให้สีเขียวดูสิจ้ะจีบของเฮานี่คมปี๊ดนะคะจ้ะเอาเบิ่งดูออกมาดูจีบคมแล้วก็สวยไม่คืนตัว อยู่ได้นานอีกหลายสิบปีนะคะ เนี่ยเออเป็นจีบทีละจีบละจีบมีน้ำหนักเพราะเอาไปติดติดแล้วก็มันจะสวย มันจะเป็นจีบเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะจ้ะอ่าทำไปเลยเราก็อยากมารีวิวว่ามันสวย เพราะว่าทำเพิ่นเอาไปผ้าม่านในบ้านเนาะก็นานหลายปี <laughs> เพื่อสิเอามาเฮ็ดใหม่แล้วก็สิยากแน่นะคะ เพื่อซักให้สะอาด อันนี้มารีวิวงานในร้านของเรา อันฮ้อนอยู่บ่ยายปางมื้อนี้นะ
บ่เท่าไรค่ะ
บ่เท่าใดบ่
ค่ะ
สิเริ่มดำนาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ค่ะเตรียม
ใกล้แล้วบ่
เตรียมแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะเตรียมก้าแล้วค่ะหวานก้าแล้ว
เอ้า ใส่จะว่าจะสิเศร้า
บ่เศร้า
<laughs> จะสิบ่เฮ็ดนา
บ่ก็ต้องเฮ็ดค่ะเฮ็ดไว้กินเฮ็ดไว้กินค่ะค่ะเฮ็ดไว้กินค่ะ
ฮะ ตั้งเฮ็ดบ่ แต่ว่าสิเศร้าแล้วสิมารีดผ้า
กะรีดผ้ากะรีดอยู่ค่ะแต่ว่าทำไม่กินสองสามไร่บ่ได้เห็นหลายค่ะ
โอ้
ค่ะ
สองสามไร่มือเดียวกันแล้วเนาะ
ค่ะมื้อเดียวกันแล้ว
เปอเก่งเก่ง ลองดูงาน ในร้านเรานะคะ ภาพอาจสิบ่ชัด หรือการถ่ายทำอาจสิบ่ค่อยดีเท่าใด เพราะว่า <laughs> อันคนทำก็บ่เก่งปานใดทำเองทุกอย่างถ่ายภาพตัดต่อ แล้วก็หน้าปกอย่างก็ อาจจะบ่สวยปานใด ยังบ่มีเงินจ้างนะคะ <laughs> ก็เลยทำเอง อย่างประหยัด แต่ก็จะพยายามให้มันออกมาสวยที่สุด อ้าวดูไปยายปางรีดธรรมดา แล้วก็รอบบ่ายเพิ่นเพิ่นซักผ้าคามไว้เพิ่นจะรีดผ้าคาม
ค่ะ
เฮาสิรีวิวอยู่บ่อยู่บ่ผ้าคามน่ะ เสื้อสองตัวลองเอาลงเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เพื่อนๆผู้ชมเพิ่นสิได้เบิ่งเรื่อง
ค่ะ
การไอ้รีดผ้าคามเสื้อผ้าคาม แต่ยังบ่ได้ไอ้รีวิวเรื่องการซัก ในรอบใหม่ๆนี้ เพราะว่าเวลายังบ่ได้ มาเช้าๆก็สิวุ่นวายแน่อ่ะเป็นงานไผงานมันเลย คนถ่ายทำก็ยังบ่พร้อม ดูสิเผื่อ
อ๋อ
ได้บ่
มันใหญ่มันก็เลยไหลค่ะ
แล้วก็จักสิไปส่งยามใดต้องไป ต้องไปช่วยกันสามคนนี่เนี่ย พนักงานเฮา อยู่มุมใดอีกอีกสองคน ยายปางเฝ้าร้านท่าเด้อ
ค่ะ
รับงานรอ อ่าดูสิได้ปะ ทั้งหมดจักชิ้นนะยี่สิบหกชิ้นเนาะรอบนี้
สิบหกค่ะ
งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข บ่มีเงินอยู่หม่องใดก็ทุกข์เด้อค่ะเด้อผู้ชม ท่านผู้ชม แม่นบ่ งานในร้านช่วงนี้ก็เงียบๆนะคะ บ่อู้บ่อู้ฟูฟูฟ้าปานใด เงียบเกือบสนิท ก็ได้แค่ลูกค้าประจำ น้ำยาเขาก็ส่งให้ลูกค้าประจำ เป็นร้านที่อยู่รอบๆนี่แหละค่ะ เพิ่นมาเอาเท่าละ สองสามแกลลอน เอาไปใช้ก็แบ่งปันกันไป งานในร้านของนครภูไทในส่วนมาก อันก็ได้แต่งานยากๆเนาะ งานง่ายๆบ่ค่อยได้ <laughs> งาน งานยากอีหลีที่เขาเอาเข้ามา งานง่ายๆเขาเอาไปกอดหมด เป็นงานที่ ส่วนมากจะงานใช้ฝีมือ ที่เขาเชื่อใจ ก็เลยงานแต่ละชิ้นก็เลย สิยากแน่ เฮาก็เลยร้านเฮาก็เลยได้ลูกค้าประจำ ตลอดจะบ่ขาด จะหลายจะน้อยก็อยู่ตามเศรษฐกิจ โรคภัยที่เข้ามานี่แหละค่ะ โอ้สิเป็นรอบบ่ายไปแล้วเนาะไปเนี่ยนะ เพื่อสิติดไอ้ เพื่อเฮาสิติดนะก็ติดเล็กแล้ว ราวก็หักไปหลายตัวแล้วเอาเพราะมันเยอะ ก็มีประมาณนี้เนาะมารีวิวให้ เพื่อนๆได้เบิ่งว่างานในร้านเราทำอะไรบ้าง
ยี่สิบหกผืนใช้เวลากี่วันคะ
<laughs> ใช้เวลากี่วันบ่ ปกติจะนัดลูกค้าเดือนนึงได้เพราะว่า อันเฮาก็บ่บ่แม่นมีแต่งานผ้าม่านเนาะเฮาก็มีงานอื่นอีก เพื่อสิซัก เพื่อสิลงน้ำยา เพื่อสิเอามารีด รีดแล้วเอามาอัดอีกทีละชิ้น อันนี้เฮาเร่งทำประมาณสองอาทิตย์เนาะ อันนี้นัดลูกค้าประมาณสองอาทิตย์ ดูสิ มีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก เพราะว่าจะเป็นประตูหน้าต่างแล้วก็ ประตูน้อยประตูใหญ่นั่นแหละค่ะ ก็เฉลี่ยใส่กันออกมา การคิดราคาเฉลี่ยรวมยอดเลย ก็คิดว่าบ่แพงนะ เพื่อเฮาสิเฮ็ดได้
ตกผืนละเท่าไหร่คะนี่
อันนี้เฉลี่ยผืน อันนี้เฉลี่ยให้เพิ่นผืนละ สามร้อยบ่สามร้อยห้าสิบบ่ สามร้อยหรือเหลือสามร้อยนี่แหละจำบ่ได้แล้ว ก็ลดราคาให้อยู่ แต่ว่ามันเยอะ แล้วก็แต่ละชิ้นน่ะ ส่วนมากจะดูว่า ชิ้นใหญ่หลาย ชิ้นน้อย มันบ่เยอะก็เฉลี่ย เฉลี่ยลงมาอีก อ๋ออ่ะเอาประมาณ
ราคากับพอฟังอยู่นะคะ
ราคาพอฟังก็ลดลงไปอีกลดอย่างเดียวค่ะ ให้คนจ่ายได้ คนทำก็สิ บ่ได้บ่บ่เหนื่อยปานใดเพราะว่ามันเป็นงานใช้ฝีมืองานละเอียด และที่สำคัญก็ต้องมาลงน้ำยาอีกให้มันงาม ก็ค่อยๆยายปางก็ค่อยๆรับ งานพัฒนาขึ้นไป หางานพม่าในงานหินอีลีเดอร์ งานยาก อ้าวแล้วก็มารีวิวแค่นี้แหละเนาะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ร้านนครภูไทหน่อยนะคะพอเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆในคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ